สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนนะครับ เทียบชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทำเอาไว้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับงวดนี้เนี่ยนะครับ ตัวไหนเนี่ยจะมานะครับในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ เพราะว่าสูตรเก่าและสูตรใหม่เนี่ยตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งจะใช้หลักแสนนะครับ บวกกันสี่ครั้ง บวกหลักพันสองครั้งนะครับ บวกสิบล่าง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกเจ็ดนะครับ สูตรที่สองนะครับ หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับ บวกหลักพัน บวกร้อยบน บวกหน่วยบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง แล้วก็บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหนึ่งคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกห้านะครับ ทั้งสองสูตรก็เข้ายาวมาเหมือนกันเลยนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ทั้งสองสูตรนะ สูตรที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ สูตรที่สองอยู่ฝั่งนี้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก ห้าสามศูนย์ นะครับ อันนี้คือผมทำสถิติไว้ตั้งแต่งวดนี้นะครับ มันออกหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ ก็จะมีเลขศูนย์ที่เข้านี่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ นั้นจะได้เลขศูนย์นี่นะครับ เลขศูนย์กับเลขศูนย์นี่เหมือนกันงวดถัดมานะครับ ออกสี่ห้าสามนะ หลักหน่วยบนคือเลขสาม ก็จะเข้าที่เลขสามเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ มันได้ตัวเดียวนะครับ หกกับแปดนี่มันไม่เหมือนกันนะครับ สูตรที่สองเนี่ยผมเคยเอาไปจับคู่สองตัวบนสี่ชุดตรงอยู่นะครับ เอางวดถัดมานะครับ เจ็ดแปดสอง หลักหน่วยคือเลขสองนะครับ เข้าเลขสองกับเลขสอง งวดถัดมาออกสี่เจ็ดแปดนะครับ หลักหน่วยคือเลขแปด เข้าเลขแปด ทั้งสองสูตรก็เกินสิบงวดนะครับ งวดถัดมาแปดหนึ่งสอง หลักหน่วยเลขสอง เลขสองนะครับ แล้วก็งวดถัดมาออกสองศูนย์สอง หลักหน่วยบนก็เลขสองตัวเดิมนะครับ งวดถัดมาออกสี่ สี่ หกนะครับหลักหน่วยบนคือเลขหก ก็จะมีเลขหก เหมือนกันนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับออกเก้า ห้า หนึ่งนะครับหลักหน่วยบนคือเลขหนึ่ง ก็จะมีเลขหนึ่งเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมานะออกเก้า เก้า ศูนย์นะครับหลักหน่วยบนคือเลขศูนย์นะครับ นี่นะครับก็จะได้เลขศูนย์ที่เหมือนกันนะครับ งวดถัดมาออกศูนย์ เก้า เจ็ดหลักหน่วยบนคือเลขเจ็ดนะครับ ก็จะได้เลขเจ็ดเหมือนกัน งวดถัดมาออกเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ ก็จะมีเลขเจ็ดเหมือนกันทั้งสองสูตร แล้วก็มาออกงวดที่ออกเบิ้ลนะครับ ห้า สี่ สี่ ก็จะได้เลขสี่ เหมือนกันทั้งสองสูตร จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณนะครับได้เก้า หกในสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองคือสี่ เก้า ผลรางวัลออกเก้า เจ็ด เก้านะครับมีเลขเก้า ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับที่เหมือนกันนะครับ เข้าเลขเก้า นะครับเข้าเลขเก้า ตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับสูตรที่หนึ่ง คำนวณได้สามกับศูนย์นะครับคำนวณได้สามกับศูนย์นะมาดูวิธีการคำนวณนะครับ อันนี้เอาหลักแสนบวกกันสี่ครั้งได้เลขสี่ บวกหลักพันสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหลักสิบล่างอันนี้เลขหก บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสาม หก สิบแปด บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม สูตรจะบวกสองคงที่นะครับ สี่บวกสิบได้สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกสิบแปดนะครับก็เป็นสามแปด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสามนะครับ ได้เลขสาม เป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรมันจะบวกเจ็ดนะครับ ดังนั้นสามบวกเจ็ดคือได้สิบได้ศูนย์ คือสามศูนย์นะครับ นี่นะครับสามศูนย์ ส่วนสูตรที่สองที่คำนวณได้ห้าศูนย์นะครับ สูตรที่สองก็ใช้หลักแสนเลขหนึ่งนะครับหลักแสนเลขหนึ่ง บวกหลักหมื่นสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกหลักพันเลขห้า บวกร้อยบนเลขเก้า บวกหน่วยบนเลขเก้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเก้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งก็เลขหก บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม ตำแหน่งสุดท้ายในบวกหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าสามสาม สามสาม สามสี่ สามห้านะครับ สามสิบห้านะครับบวกอีกหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด มาบวกอีกสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับ ก็จะได้เลขห้าเป็นตัวเด่นตัวแรก สูตรมันจะบวกห้านะครับ ดังนั้นห้าบวกห้าได้สิบก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ ห้ากับศูนย์ นะครับ คือตัวเลขที่คำนวณได้นะครับได้ห้ากับศูนย์ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเลขศูนย์นะครับแต่ ไม่รู้จะมาไหมนะครับ ทั้งสองสูตรเป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน สูตรที่ได้ห้าศูนย์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ สี่เก้า งวดก่อนนะครับห้าศูนย์ก็คืองวดนี้นะครับ ในสูตรที่สอง ส่วน สูตรสามศูนย์จะอยู่ฝั่งหน้านี้นะครับ ตัวอื่นก็หลุดไปหมดแล้วนะครับ สามศูนย์ก็คือสูตรฝั่งนี้ในตำแหน่ง หลักหน่วยบน แต่ในงวดใหม่ที่จะถึงนี้ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับผมก็เห็นว่าข้อมูลมันยังเดินอยู่นะครับยังเข้าอยู่ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ดูนะครับส่วนสูตรห้าศูนย์เนี่ย ผมเคยเอาไปจับกับสูตรหลักสิบเป็นสองตัวล่างสี่ชุดตรงเอาสองตัวบนสี่ชุดตรงให้ดูอยู่นะ นะครับเผื่อใครจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดย้อนให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมเอาไปจับเป็นสองตัวบนสี่ชุดตรงๆนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับสองตัวบนสี่ชุดตรงนะครับ นี่นะครับที่มันเข้าในตำแหน่งหลักหน่วยสี่เก้านะครับสี่เก้า เก้าสี่ เจ็ดสองนะครับ ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ สี่เก้า เก้าสี่ เจ็ดสองก็คือสูตรห้าศูนย์สูตรนี้ในงวดใหม่ นะครับในงวดใหม่สูตรนี้เนี่ยมันก็จะได้ห้าศูนย์นะครับ ได้ห้า ได้ศูนย์ในตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับนี่สองตัวบนสี่ชุดตรงนะครับส่วนหลักสิบเนี่ยสูตรเก่าผมเคย เคยลงให้ในงวดก่อนนะมันหลุดนะครับเนี่ยสองตัวบนสี่ชุดตรงในงวดใหม่มันได้ตัวเลขเจ็ดกับหนึ่ง นะครับเจ็ดกับหนึ่งแต่ไม่รู้มันจะเข้าต่อหรือว่ามันจะหลุดนะครับผมก็ลองทำให้ดูนะครับมันก็จะได้เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าแล้วก็ หนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นข้อมูลเก่านะครับ หลักสิบบนนี่งวดก่อนหลุด งวดใหม่ได้เจ็ดกับหนึ่งแต่ไม่รู้จะเข้าต่อไหมนะครับส่วนหลักหน่วยบนสูตรเก่า ที่ได้สี่เก้าก็เข้าเลขเก้างวดใหม่ได้ห้าศูนย์นะครับ ก็ลองจับให้ดูนะครับ ห้าศูนย์ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับห้าศูนย์ก็คือสูตรนี้นะครับ ส่วนสามศูนย์ก็เป็นข้อมูลที่ผมทำเอาไว้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ ทั้งห้าศูนย์ทั้งห้าศูนย์ทั้งสามศูนย์ก็อยู่กันคนละหน้านะครับ ก็ต้องลุ้นกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะว่ามันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุดนะครับแต่ก็ต้องเตือนท่านผู้ชมไว้นะครับว่าสูตรมัน เข้ายาวมาหลายงวดแล้วนะครับมีโอกาสที่จะหลุดได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบจะนำไปเป็นแนวทางอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามันจะออกตัวไหนนะครับ ถ้าชอบเลขศูนย์ก็ลองพิจารณาดูนะครับหาหลักสิบมาจับนะครับ เพราะว่าวิ่งตัวเดียวบนล่างมันก็ได้ศูนย์เหมือนกันนะครับวิ่งตัวเดียวบนล่างเนี่ยมันได้ศูนย์นะครับก็ต้องดูว่าศูนย์เนี่ยมันจะมา มาบนหรือจะมาล่างนะครับ ตัวเดียวบนล่างนะครับมันคำนวณได้เลขศูนย์นะครับมันได้เลขศูนย์ ดังนั้นมันก็เข้าล่างมาหลายงวดเหมือนกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เข้าในสองตัวล่างมาเจ็ดงวดนะครับยังไม่เคยขึ้นมาบนเลยนะครับ ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่ศูนย์ จะขึ้นในอยู่ในเลขท้ายสามตัวเหมือนกัน ดูจากสถิติมันก็เข้าล่างบ้างเข้าบนบ้างนะครับเข้าบนมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ไหมครับหกงวดแล้วก็มาเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ติดติดอันนี้ก็เข้าสองตัวล่างมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ขึ้นเลขท้ายสามตัวเลยในงวดนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ถ้าศูนย์มาบนก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าศูนย์มันมาก็อาจจะอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้นะถ้ามันไม่หลุดนะครับ ถ้ามันไม่หลุดมันก็จะมาตามนี้แต่ถ้าสูตรหลุดก็อาจจะเป็นตัวอื่นได้เหมือนกัน ดังนั้นท่านผู้ชมก็เอาไปเทียบกับข้อมูลของหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ดูนะครับ ว่ามันตรงกันไหมนะครับ แล้วค่อยรอดูชุดสรุปที่ผมจะลงให้นะครับ ผมเองก็วิเคราะห์แนวทางแล้วก็จะทำชุดสรุปออกมาให้สมาชิกเหมือนกันนะครับ ว่าจะตรงกันไหมนะนะครับ เอาแนวทางสูตรหลักหน่วยบนที่มีตัวเลขสองตัวชนสองสูตรก็ฝากไว้แค่นี้นะครับในคลิปหน้าอาจจะไปดูหลักร้อยหรืออาจจะดูหลักสิบก่อนก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนเสร็จก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ